คำล่าลงมันดีจริงๆ เห็นว่ามันได้ลูกสาวอีกคนนึง
อย่าง
เลยฉลองกันใหญ่โตเลยที่บ้าน
อย่างนี้ไม่ต้องวางแผนให้ยุ่งยาก มีลูกสาวมากๆ ก็ยิ่งรวย
กูนี่สิมันซวยจริงๆ มีลูกกี่คนกี่คนก็เป็นผู้ชายหมด เห็นว่าเมียมึงตั้งท้องอีกเหรอ
เออ กูบ่นเจ็บว่าเจ็บว่า อยากให้ลูกสาว อยากได้ลูกสาว มึงมาจากไหน
กูก็มาจากบ้านเมื่อกี้
อ้าวเฮ้ย พวกมึงมายืนทำอะไรเงียบๆกันสองคนวะ ฮะ
กูก็ยืนพวกกูก็ยืนคุยกัน ถึงการมีลูกว่าจะหาลูกสาว
โถ่ แค่มีลูกสองลูกสาวแล้วมายืนคุยกันแบบเนี้ย มันจะได้อ่ะ ได้กันเองอ่ะบ้า ไอ้เรื่องพันนี้เขาทำกันกับปากกันที่ไหนแล้วเว้ย ดูกูนี่ เมียสองลูกสี่ คนแรกกูได้ทีวี คนที่สองกูได้ตู้เย็น พอคนที่สามกูก็ได้วิดีโอมาดู เนี่ยคนที่สี่นะ มันสวยกว่าพี่ๆมัน น่าจะได้เงินดีหน่อย กูกะว่าจะถอยมอไซค์มาขี่เล่นสักคัน ไปก่อนนะ
เออโชคดีนะ
เมาแล้วอยากหาเมีย
ไปไหนวะ
กูก็ไปหาเมียกูสิวะ
กูต้องไปด้วยไหมนะ
เสือก
อ๋อมีมโนราไว้วันนี้เว้ย
เออ
เหมือนแม่มึงเลย
เหมือนตรงไหน
อีไฟ มึงไปไหนมากลับเย็นมาป่านนี้วะ
อืมกูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าให้เก็บเนื้อเก็บตัวให้ดีๆ
เออ
เที่ยวเล่นตากแดดให้ตัวดำเออได้เลย
อ้าวแล้วนั่นเอามึงไปโดนอะไรมาฮะ
ตายแล้วดูสิเนี่ย เลือดออกด้วย ไปเลยไปทำแผลเลยไป เป็นแผลไปข้างแล้วกูซวยแน่ๆเลยขายไม่ออกเนี่ย
แม่งไม่ได้เรื่อง
นั่นแหละ
บอกแล้วว่าอย่าให้มันเรียนสูงสูงเห็นไหม หัวแข็งเลยอะ
ก็อีเจ๊นะสิ บอกกูว่า ถ้ามันสวยแล้วมีความรู้สักหน่อยนะ หืม เงินดีแล้วคุณเอ้ย
ใช่อ่ะ
อืม
แล้วตอนนี้มันอายุเท่าไหร่
รู้สึกว่าจะสิบสี่ไปเร็วๆนะ
อืม
อืม
ใกล้จะได้ที่แล้วสินะ
แหมมึงนี่คอยแต่นับวันนับคืนอะนะ
อ้าว แล้วที่มึงล่ะไอ้คำหมายของมึงอ่ะ
ทำไม
อยากได้นักตู้เย็นตู้เย็นโถไร้สาระ
ไร้สาระตรงไหนก็ต้องแช่ของอะไรบ้างสิทำกับข้าวแกไม่เคยทำนี่
กูทำไม่เป็นเหรอ
ที่ตอน ที่ตอนที่คำใสอ่ะ มึงลบเอาทีวีดูสมใจแล้วเป็นไง
เออก็สนุกกูสิ เออที่มึงอ่ะนั่นน่ะวิดีโอตั้งโดอยู่
อะไร อ่ะก็ต้องคู่กับทีวีสิ
กูไม่รู้มึงเหรอ
อ้าว ไม่มีวิดีโอจะดูได้ไง ไม่สนุกอีก
แหม อยากได้วิดีโอ นี่ถ้ามึงไม่เอาวิดีโอนะกูได้รถเครื่องไปขับแล้ว
แหม
โอ้นี่เที่ยวซ้อนท้ายคนอื่นอยู่อายก็ตาย
จะเป็นอะไรไป คนไปเยอะแยะ ซ้อนไปบ้างนิดหน่อย
ไม่รู้อะไร
นี่รู้ล่ะ คราวนี้นะ ตอนนี้คำฝ้ายนะ ฉันจะเอาไมโครเวฟ
อะไรของมึงไมโครวงไมโครเวฟกูไม่รู้จัก อย่างมึงอะนะได้แค่เตาเผาผีไง อ้าวไอ้นี่
ทำไม
กูพูดเล่นแค่นี้มึงด่าพ่อแม่กูอ่ะ
โอ้
มึงก็จะไหม ด่าแม่กูอ่ะ
มึงตอบกูเหรอฮะ
เออกูตบมึงเนี่ย
กูไม่เห็น
ไอ้เพี้ยนปัดซบ
อีหัวจะไร ไปใต้ทำไม
เฮ้ยทำไมมึงมายืนหน้าเศร้าตรงนี้วะ
จะไม่ให้ครูจะไม่ให้ครูคิดมากได้ไงวะ มีลูกทั้งคนกี่คนก็เป็นผู้ชายทั้งนั้น เปลืองตายห่า
เออน่ะมึงยังหนุ่มยังแน่นอยู่ลองมีสักคนสองคนมันจะเป็นอะไรไป
เออ เดี๋ยวสอบออกมาเป็นผู้ชายอีก
แล้วมึงจะไปไหนเล่า
ก็ไปอย่างที่ว่านี่แหละ ที่ไหนเนี่ยพี่
ไอโอเทลไงน้องไม่เคยมาหรือไง
เฮ้ยน้องอย่ากลัวนะ ผมไม่เคยเลยพี่
มือใหม่ก็แบบนี้แหละ
แล้วพี่สองคนล่ะมาบ่อยไหมล่ะใจเย็นๆน้อง
ไม่ ไม่บ่อย สองอาทิตย์ครั้ง
ใจเย็นๆนะน้องนะพี่จะให้รับรองว่าเด็ดเด็ด รับรับรองว่าเด็ด
นี่เพื่อนพี่นี่บ่อย
พี่ เอาเอาเลยเหรอ
เอาเลยไม่ต้องรอ
แล้วนี่มันใช้ยังไงอะพี่
โอ้ง่ายๆนี่แค่ฉีกถุง เนี่ย มือจับขอบ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งรูด
เอ้ยปิดฟังพี่ปิดฟังปิดพี่ใช้เป็นหมดเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยใช้เป็นสิแสงไฟมันเข้าตาพี่ตาลาย
นี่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 เดี๋ยวผมทำให้ดูมา
เดี๋ยวทำให้ดูไม่พี่ตาลายพี่ใช้บ่อย อ่ะทำอย่างนี้
โอ้มีปุ่มด้วย
มันก็ เสียวไงน้อง เนี่ยมันจะได้เสียวๆ ไปน้องไปอย่าช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปกติพี่ใช้แบบมีปุ่มหรือแบบเรียบ
พี่ใช้แบบเป็นเกลียว
มาไม่เสียเวลา
ไปไป เดี๋ยวพี่พาขึ้นสวรรค์เอาชั้นไหน
มันจะ เดี๋ยว มันจะกัดไหมพี่
พี่ว่าน่าจะไม่นะไปไปไปอย่าช้า ไม่ต้องรีบเดี๋ยวขาดทุน
สวัสดีครับ
อะไรแว่น เร็วๆสิทำมารีบทำไม่เคยเลยไง
ไม่เคยอะพี่
ชักช้าอยู่ได้
พี่ทำให้ผมหน่อย
เร็วแล้วรีบทำเร็วเสียเวลาทำมาหากินฉันหมด
เดี๋ยวผมแกะถุงก่อนพี่
เร็ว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 
โอ้ย เดี๋ยวเขาใส่ฝั่งไหนนะ
อย่าลีลาอีแว่นชักช้าอยู่ได้
เขาใส่ฝั่งไหนล่ะพี่ ผมผมใส่เป็นอยู่พี่ก็สอนอยู่เมื่อกี้แบบนี้เลย
ไฟ
คำครูดีใจนะที่เธอไม่ต้องการไปมีอาชีพแบบนั้น มันชีวิตของเราทั้งชีวิตเลยนะ พ่อแม่ของฝ้ายเองก็ได้อะไรต่อนี้อะไรจากพี่สาวทั้งสองคนของฝ้าย ว่าแต่ได้ข่าวพี่ๆของเธอบ้างไหม เขาไม่ส่งข่าวมาบ้านบ้างเหรอ ฝ้ายเอ้ย ครูสอนหนังสือมาที่นี่ตั้งหลายปีดีดัก เห็นลูกหลานเติบโตขึ้นมา ครูก็พยายามห้ามปรามไม่ให้ทำงานแบบนั้น มันไม่ดีเขาก็รู้ แต่ขัดพ่อแม่ไม่ได้ ฝ้าย ความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่น่ะ เป็นสิ่งที่ดีก็จริงนะฝ้าย แต่เราไม่จำเป็นต้องตอบแทนพ่อแม่ด้วยวิธีนี้ มันคือชีวิตของเรานะฝ้าย ฝ้ายคำเพราะและมีความหมายมาก เบาบางบริสุทธิ์และมีคุณค่า สัญญากับครูได้ไหมว่าเธอจะไม่ทำ
โอ๊ยที่นี่อากาศร้อนเนาะแม่ร้อนไหม
ร้อนแกคิดเหรอว่าฉันจะไม่ร้อนอ่ะ
ร้อนเหรอ ร้อนเหรอแม่
เฮ้ยนี่นี่ พัดเข้าหน้ากูละ แม่ไฟไปแม่
แม่คะนั่นใช่ไฟคำเปล่าคะแม่
ต้องไปนะใช่ไหมอะแม่ จะได้สบายสบาย
ตายหนูฝ้ายน่ารักน่าเอ็นดูนะจ๊ะ สวยกว่าพี่ๆเยอะเลย ใช่ไหมพวกแก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มาสิจ๊ะไปอยู่กับน้า
ไฟ ทำบันดอยอะไรนักหนาฮะ ทำสำออยไม่ได้เดี๋ยวมันตบเลย
เอ๊ะ มึงเบาๆหน่อยสิกับลูกมึงอ่ะ
ตลอด
ลูกมันไม่เคยออกจากบ้าน ลูกมันไม่เคยออกจากบ้านเนี่ย มันก็กลัวเป็นธรรมดาของมัน
กลัวกาอะไรกันฉันจะส่งมันให้ไปได้ดิได้ดีเนี่ยเดี๋ยวต่อไปก็ลืมพ่อลืมแม่เหมือนพี่ๆของมันนั่นแหละ
นั่นสิจ้าหนูฝ้ายไม่ต้องกลัวน้าจะพาไปทำงานที่ดีๆ งานง่ายๆ สบายๆ รายได้ดี หนูจะได้แต่งตัวสวยๆ อย่างที่หนูต้องการไงล่ะจ๊ะ
นั่นสิจ้าหนูฝ้ายไปอยู่กับพี่ๆเถิด
ไปไหมล่ะจ๊ะ
ฝ้ายคำ
อีโคนี่มันน่ารัก
เฮ้ย คุยคุยทำไม มานี่ไป
นี่คิดจะขายฝ้ายคำไปจริงๆเหรอ
คุณครูครับ คุณครูอย่ามามั่วเรื่องของชาวบ้านได้ไหมครับ
ฝ้ายคำมันเป็นลูกศิษย์ฉันนี่คะ
แต่มันเป็นลูกของฉัน
เป็นลูกแล้วไงทำไมขายมันไปทำงานชั่วๆแบบนั้น
ทำไมกันแน่ล่ะ
ช่วยยังไงฉันอุ้มท้องมันมา กว่าจะคลอดกว่าจะโตได้ขนาดเนี้ยเหนื่อยจนตัวแทบขาดให้มันตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ไม่ได้ได้ไง ให้มันตักน้ำตำข้าวเป็นสาวทึนทึกแบบครูอ่ะมันไม่ได้หรอกนะ
ก็ฝ้ายมันไม่เต็มใจนี่นาฉันขอเถอะฉันไหว้ล่ะ
แม่แม่แม
ฝันไปเถอะ
่ คุยอะไรกันตั้งนานสองนานเดี๋ยวมืดค่ำจะลำบาก
ก็อีนางครูของไอ้ฝ้ายสิมายุยงให้กระด้างกระเดืองเสียเวลาเสียอารมณ์จริงๆเลย
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณครูตายตายยังสาวยังสวยอยู่นะคะ มาทำงาน ครูบ้านนอก แถมรายได้ก็ไม่ดีไปทำงานกับดิฉันไหมล่ะคะรายได้ดีเงินก็ดี ไปไหมล่ะคะ
ฉันขอฝ้ายคำจากคุณครูไม่ได้เหรอ
คงจะยากค่ะฉันจ่ายเงินไปแล้วมากเสียด้วยค่ะรอบนี้อะค่ะ หนูฝ้ายลาคุณครูสิคะ
ไปไปไป
ก็แล้วไป
ไป นับหนึ่งก่อน
ไปไป
หนึ่งสองสาม
อย่าไปนะฝ้าย
เมียจ๋า
สี่ อะไร
รถเครื่องกู
เดี๋ยว
มาไป อย่าเล่นสิไปไป เฮ้ย นี่นี่นิดเยอะจริงๆเลย ลงไปเลย ดูแลเสียให้ดีๆด้วยนะอย่านึกเยอะนะเองอ่ะ เสีย มาเลย
สุดติ่งกระดิ่งแมว แมวหม่ำมาให้เสือหม่ำได้ดีๆมาเลยมาเลยมาเลย ทำดิเสือเพิ่งไปทำใหม่
ชอบความรุนแรงซะด้วยนี่ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยแสบหมดอารมณ์เลย โอ้ยมันเนี่ยอุตส่าห์ไปทำมา เฮ็ดเปียกเลย ไม่เอาแล้ว ไปทำเองก็ได้
เฮ้ยไฟ มึงนี่เล็ดเยอะจริงๆเลยนะ แขกกูเคโกนกี่คนมึงก็ดีดได้ใส่คอหมดวิเศษมาจากไหนวะไฟ มึงจะยอมเสียเขาดีๆไหมฮะ ดีเลยไฟ เอวบอก ถ้ามึงไม่ยอม ให้กูตาย ให้มึงเล่นแล้วเลยไฟ เฮ้ย ตอบไปดิไม่ยอมเหรอ เฮ้ยยอมสิ
อะไรดีอ่ะ อุ้ยขอได้ผัวรวยอ่ะ ทำงานอีกแล้วไม่ชอบ ขอได้เกรดเอขออาจารย์เอสักที สาธุ สาธุสาธุสาธุได้สาธุ ขออะไรวะไม่รู้ขออะไรขอตามมึงนั่นแหละ
เอาผู้ชายมา
โอ๊ย
เฮ้ย ไปเดี๋ยว เฮ้ย เด็กทั้งนั้นเลย
ของแปลกไม่กินลอย
เที่ยวไหมคะ ชอบ สองคนเลย
อะไรอะไรอย่าแย่งเอ้ย
ของกู เอาคนนี้ก็ได้ ชอบของแปลก
ไม่เอาจะเอาคนนู้นอ่ะจะเอาคนนี้ด้วยอ่ะ คนนี้ด้วยอ่ะ
อ้าว
เอาแล้วคนนู้นอ่ะ
อ้าว
แล้วกูล่ะ
กูไม่กู
แต่งหน้าดีกว่า
อืม
ซื้อมาใหม่ด้วย
เฮ้ยพวกแก เมื่อคืนไปงานลอยกระทงเปล่าวะ
พูดเป็นบ้าคืนงานอย่างเงี้ยก็ไม่ฉันไปไหนหรอก
ใช่เวลาเป็นเงินทองจะไปได้ไงหรอ เช็ดก่อนเช็ดก่อน เช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อน
เออใช่ แล้วไปไงกันนะ
อ๋อ เออแล้วเมื่อคืนมึงทำได้กี่ประตูวะ
ก็ไม่เยอะนะเก้าประตูเองแล้วมึงอะ
เก่งเก่งจริงตัวแค่นี้อ่ะ
โอ้ยเซ็บเวอร์ค่ะร้อนไหมคะ
จัดว่าเด็ดค่ะพี่
ก็แน่นอนค่ะแล้วมึงอ่ะ
กูเหรอวะ กูโดนจิ๊กโก๋ค้างคืนวะไม่รู้มันค้างมาจากไหน มันมาคืนใส่กูจนป่นปี้เลยวะพวกมึงดูสิ
ไหนดูหน่อยดิ โอ้โห
โห
ช้ำนะ
ขนาดนั้นเลยเชียว
เออ
แล้วพี่อะได้กี่ประตูเมื่อคืนอ่ะ
พี่เหรอ จำไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
จำได้แค่ไม่ได้นอนไม่ได้ลงจากเตียงเลยอ่ะ
เซ็บนะ
พี่ไม่รู้พี่แกชิงร้อยชิงล้านค่ะเมื่อคืนอ่ะพี่เหนื่อย
แรงเยอะนะพี่
ปวดท้องจังเลยอ่ะ
แล้วมึงเป็นไรวะ
ก็กินยาเลื่อนเมนนะสิกินทีไรปวดท้องแทบตายทุกทีเลย
แล้วมึงรู้ว่าแพ้มึงกินทำไม
ก็อยากกินอ่ะ
พี่ก็กินนะคืนมีเมนตอนทำงานอ่ะโดนพวกนี้กระทืบตายเลย
โหไม่กลัวหรอกค่ะตายได้ก็ดีจะได้หมดเวรหมดกรรมสักที
พี่นับอะไรอยู่หรอ
พี่ก็กำลังนับดูสิว่า ค่าระหว่างค่าตัวจะหมดอ่ะ เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมพวกนี้สักทีต้องนอนกับผู้ชายกี่หมื่นประตู
จริงๆเหรอพี่
อ้าวก็คิดดูสิค่าตัวสามหมื่นเปิดบริสุทธิ์ห้าพันแต่ได้จริงๆนะแค่เก้าร้อย
โห
มันบอกว่าเก้าร้อยจะได้เก้าหน้าชิบหาย ใหม่ๆคือละพันห้าต่อมาเหลือเจ็ดร้อย สองอาทิตย์หลังมันให้ห้าร้อยตอนนี้เหรอสองร้อยชั่วคราว แต่ได้จริงๆนะแค่สิบบาทมันก็ดันมาหาข้าวบำรุงท้องที่ห้าสิบค่าห้องห้าสิบค่าน้ำค่าไฟห้าสิบ
หมดค่ะ
หมดค่ะไม่น้ำไม่หมดเหลือห้าสิบบาท มันไม่ให้เงินสดด้วยนะมันบอกว่าไปจ่ายโน่นน่ะตอนสงกรานต์อีเปรต
เซ็นค่ะ
เซ็นเซ็นก่อน
เซ็นโอ้โห
แต่งหน้าเสร็จยังอ่ะ
โอ้โหเด็ก
ยังค่ะยังรับแขกไม่ได้พี่ขายังไม่สวย
เนี่ยนะถ้าเป็นหนูนะหนูหนีไปตั้งนานแล้ว
หนูหนีหนูก็ตายแหละ
พูดทำไม
โหมึงไม่กลัวตาย
ไม่ค่ะ
โหสุดยอดนะมึงเนี่ย
ไม่กลัวตายเหรอ
กูกลัวตายมันไม่กลัวตาย
อ๋อไม่กลัวเหรอ
จัดว่าเด็ด
งั้นไปเที่ยวกันคืนนี้
บิซึมค่ะ
กูรับแขกคืนนี้กูไม่ไปเที่ยว
ไปลิซึมกัน
ไปค่ะ
อ๋อคืนนี้เอากี่ประตูดีอ่ะร้อยประตูเอาเหรอ
สักสองร้อยค่ะ
กูไม่ได้ขนาดนั้นเว้ย
อยากได้ไหม
ไม่เอาดีกว่า
ทำไมมันเพลียจังวะ
กินแต่เหล้าวันๆก็อย่างนี้แหละนะ
ว่ากู
โอ้ดูโฆษณา ตายแล้ว มีสักเครื่องก็ดีนะเนี่ย จะได้ไม่ต้องเหนื่อย แก้วบ้านข้างๆเพิ่งซื้อมาใช้เมื่อวานดีดี
มึงอยากได้นักเหรอ
มีก็ดีสิ
กูบอกวิธีไหม
ทำยังไง
มึงก็เอาของเก่าของมึงไปขายสิวะ
อีเวนอย่างมึงก็ได้กรอกผ้าถุงกินแล้ววะ
อ้าวมึงหาเรื่องอีกแล้วเดี๋ยว
ทำไม
กูเนี่ยดีกว่ามึงตั้งเยอะตั้งแยะ
ดีกว่าตรงไหน
มึงอะมีดีอะไรมึงก็แค่กะหรี่โอ้ยมึงอะกะหรี่ตกอับ
กูกะหรี่แต่กูก็เคยสวยนะเว้ย
นี่ ไป